อ่ามาต่อกันเลยนะฮะก็หลังจากที่ได้อัปเดตเรื่องของกระจกพับไฟฟ้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมก็มีการอัปเกรดเรื่องของไฟใต้เบาะบ้างนะครับก็ ผมอยากจะพัฒนาไฟใต้เบาะให้มันดีอะครับนะฮะก็ ใครที่เคยไปสั่งซื้อทาง Lazada และ Shopee นะฮะก็ คงจะรู้ดีนะครับหน้าตาก็ประมาณนี้เหมือนเหมือนกันนะครับที่ผมทำขายอยู่ราคาเก้าสิบเก้าบาทนะฮะ อ่าตอนนี้ผมได้ทำใหม่คิดใหม่ นะครับก็ ผมมีความคิดว่าผมอยากจะ ติดเจ้าไอตัวเนี้ยนะครับวางไว้ตำแหน่งไหนก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องวางตำแหน่งเอียง อ่านะครับ ก็ภายในเนี่ย นะครับมันจะมีเซ็นเซอร์เอียงอ่าง่ายๆเลยนะครับผมจะบอกให้ละกันตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์เอียงนะครับเวลาเอียงปุ๊บเนี่ยนะครับ ไฟเขาจะออกจากกันนะครับเมื่อเราเอียงปุ๊บนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้จะติดกันจะทำให้หลอดติดอันนี้อันนี้เรียกว่าเซ็นเซอร์เอียงนะฮะ ภายในเนี่ยนะฮะประกอบด้วยวงจรแล้วก็เซ็นเซอร์เอียงแต่งานทั่วๆไปนะฮะจะมีเซ็นเซอร์เอียง ก็คือเซ็นเซอร์เอียงคือตัวนี้ นะครับ คราวนี้จุดประสงค์ผมเนี่ยนะครับต้องการที่จะวางไว้ตำแหน่งไหนก็ได้เก้าสิบองศาเบาะนะครับมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นเลยรุ่นไหนก็ได้ครับวางได้เราจะสังเกตเห็นไหมครับว่าเวลาวิ่งใช้งานเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีไฟติดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นรุ่นรุ่นทั่วๆไปนะครับเนี่ยอย่างนี้นะฮะเราสังเกตเห็นไหมฮะว่า เจ้า ลูกแก้วอ่ะนะฮะประหลอดเนี่ยจะวิ่งไปวิ่งมานะครับมันก็จะทำให้ไฟติดติดดับดับๆตรงนี้แหละครับจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของไฟจากแบตเตอรี่โดยตรงเลยเห็นไหมฮะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยผมก็ได้คิดใหม่แล้วก็ทำใหม่นะครับภายในเป็นวงจรนะฮะวงจรแล้วก็มีเซ็นเซอร์เอียงนะครับเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะไม่ขยับไปไหนแต่ถ้าเกิดเราเปิดเบาะขึ้นมา ไฟเขาจะค่อยๆสว่างนะครับ เวลาดับปุ๊บเนี่ยฮะดับไปเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับวิ่งใช้งานไปนะครับ นะฮะวิ่งใช้งานไปนะฮะเขย่ายังไงนะฮะไฟก็ต้องไฟจะไม่ติดเลยนะครับนะฮะ วางตำแหน่งไหนก็ได้เวลาเปิดปุ๊บไฟจะค่อยๆสว่างอ่าเหมือนกับรถยนต์นะฮะตัวนี้ได้คิดค้นคิดใหม่ทำใหม่นะครับเราจะสังเกตเห็นแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดปิดเปิดปิดไฟเขาก็จะมีอย่างนี้ฮะกระเพื่อมกระเพื่อมนะฮะกระเพื่อมกระเพื่อมแต่ถ้าเกิดว่าปุ๊บเนี่ย นิดนึงนะครับหน่วงเวลานิดนึงนะครับแล้วก็วิ่งใช้งานไปเลยครับไฟเขาก็จะไม่มีติดนะครับ นะฮะตัวนี้นะครับก็เป็นสินค้าใหม่ที่กำลังจะออกมาให้ใช้งานกันนะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปเลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องติดเอียงแบบนี้แล้ว นะฮะหามุมองศาเอียงนะครับ วางตำแหน่งไหนก็ได้แต่ขออย่างเดียวนะอย่าวางตำแหน่งเอียงแบบนี้นะครับถ้าเอียงแบบนี้ปุ๊บไฟมันจะติดนะครับเนื่องจากเซ็นเซอร์ภายในเนี่ย เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับอ่าเอาให้ดูเมื่อเราวางตำแหน่งเอียงอย่างนี้นะครับไฟมันก็จะติดค้างตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดวางอย่างนี้นะครับลูกแก้ววิ่งไปวิ่งมานะครับไฟเขาจะไม่ติดนะครับอ่าเราดูนะฮะอย่างนี้นะครับถ้าวางตำแหน่งนี้ไฟมันจะติดเพราะตัวนี้คือจังหวะที่เบาะเราเปิดแต่ตัวนี้เป็นเบาะที่เราปิดนะฮะเก้าสิบองศานะครับ แล้วเราดูฮะ เมื่อเราใช้งานไปเนี่ยรถเขาจะ ไฟเขาจะไม่ติดแล้วนะฮะเนื่องจากว่ามันมีวงจรควบคุมอยู่ภายในนะครับแล้วก็เปิด อย่างนี้ค่อยๆสว่างนะครับตัวนี้ก็ผมได้คิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับคิดค้นวงจรใหม่นะครับทำใหม่ภายในนะฮะจะไม่มีเซ็นเซอร์แบบนี้อย่างเดียวไหนฮะอย่างนี้นะฮะเซ็นเซอร์อย่างเดียวฉะนั้นไอ้ตัวนี้ผมกล้ารับประกันเลยมีผมเจ้าเดียวเจ้าแรก นะครับแล้วที่ผลิตตัวนี้ออกมาผมบอกได้เลยนะครับก่อนหน้านี้ผมทำตัวนี้ออกมาก็ทำกันเยอะแล้วนะครับเลียนแบบกันเยอะเอาตรงๆเลยนะครับตอนนี้ผมคิดตัวนี้ใหม่นะฮะคิดเองทำเองผลิตเองขายเองโอเคป่ะ นะครับตัวนี้ก็สามารถติดตั้งกับรถมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปเลยนะครับบอกได้เลยนะฮะอันนี้ฮะ ราคานะครับแพงนิดนึงนะครับแต่ว่าคุ้มครับ บอกได้เลย อ่า นะฮะเปิดออกมานะฮะหน่วงด้วยนะครับหน่วงแล้วก็ค่อยสว่างความสว่างไม่ต้องพูดถึงครับสว่างแน่นอนจุดประสงค์ก็คือต้องการที่จะวางไว้ใต้เบาะตำแหน่งไหนก็ได้นะครับอันนี้ผมซื้อของจีนมานะครับก็มาดูระบบภายในมันเป็นยังไงก็เป็นหน้าตาเหมือนกันนะครับแต่ปัญหาก็คือมันเล็กแล้วไฟมันส่องสว่างนิดเดียวแล้วก็ใช้ถ่านนะฮะอันนี้ทิ้งไปนะฮะอันนี้เราใช้ ความคิดของเราเองนะครับในการเปิดปิดไฟใต้เบาะหน่วงแล้วก็สว่างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะครับสินค้าตัวนี้นะครับไฟใต้เบาะที่ผมได้มีการพัฒนา ให้มันดีๆขึ้นไปนะครับโอเคครับ